ให้ขับมันลื่นแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง อ้าวสิไปซื้อกับข้าวให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าวันนี้นะ พี่เลอนี่
ครับผมเป็นรถแล้วบ่ได้ครับ
ค่อยๆค่อยๆไป โซเฟอร์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อาเพียงไหนเซฮัลโหลพี่น้องน้ำแน่นี่
สวัสดีครับพี่น้อง
นั่น อันแม่บุญสู้เป็นยังดาลูกไส้เพิ่นอยู่เป็นหยังมันขี้ขาดแล้วที่นี่เพิ่นบ่า ยังมือเสาบางหันบางเสานี่
ข้านลูก ผู้บ่าวนอนเวร
อืมฟังเอาเด้อแม่เอ้ยลูกชายแม่ว่าขี้ขลาดลูก ยามเพิ่นมาไทยเพิ่นก็ขี้ขลาดอยู่ดอกแม่เพราะว่ามันมันได้พักผ่อนเต็มที่ แต่อยู่ลาวน่ะได้กระตือรือร้นอยู่เพราะว่าได้เลี้ยงหลานก็เลยปล่อยให้พักผ่อนเต็มที่เพราะว่าเห็นเฮ็ดเวียก เลี้ยงหลานตื่นดึกๆดื่นๆเด็กน้อยมันแบบจุกจิกกะตาแม่ อืม ปกป้องบ่ได้ดอกต้องปล่อยให้แม่แม่ด่ามันจั่งสิอยู่ดีมีแรง
โอ้โมไซค์ห่านี่
เอาเป็นตาย้านแต่ละมอเตอร์ไซค์พู้นน่ะ
ดาหัวมันจะโซนนะ
เออบีบแตรที่เราเบรกๆปากๆ
ฝนตกเบิดมือเบิดเวร
ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนตกแห้งๆเลยค่ะช่วงหนึ่งช่วงมาฮอดบ้านมาจากวัด วัดอันนั้นหน่อยเนาะวัดอะไร คูณน้อยโนนคูณน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
สิไปจอด
กันทรลักษ์ศรีสะเกษ
สิไปจอดรถอยู่ไสน้อเบ
จอดที่ยังล่ะ
จอดซื้อของ
ซื้อของซื้ออะไร
ซื้อเสียน หมู
อืม
น้ำน้ำโพดว่าน้ำฝนตก คดีนั่นกะ
อืมเป็นยังไงบาทนี้พี่น้อง
ดื้อ รถแล้วบ่ได้จับ
อันนี้ออกทางใหญ่เลยค่ะปกตินี่ทางของเปเป้นี่คือทางไปนาบ้านนางงาม
แม่ตุ้ยบ่ล่ะ
ไม่ตุ้ยเขาในบ้านดิ
บ่จักนะ
พี่แมนพี่โอ้โห ยังกลัวแม่ตุ้ยอีก <laughs> ขับรถนี่แซงแม่ตุ้ยไปเลยสิ
โอ้มันเป็นทางโค้งข้างหน้าไว้สิกาเสีย
เออ
เราก็ต้องเบิ่งทางแต่ว่า
ไปไปไปแซงกับแม่ตุ้ย
โอ้ ไปตามตูดเพิ่นเช็ดอะไร
นี่นี่ บอละเบิ้งนี่สิเปิดให้แม่ตุ้ยเบิ้งเลยนี่
ไปตามตูดเพิ่นเช็ดอะไร
อืม คนครับ ค่อยๆไปเด้อ อืม แม่ตุ้ยแม่ตุ้ย <laughs>
เป็นสิว่า เมื่อวานในจักเมื่อวานเนี่ยมื้อไปตลาดจระเข้ยังไม่ค่อยเห็นครับมาแล้วนี่
พุ่นนะอืม
พอบ่ได้จับโดดแล้วเขาก็ย้านนี่แหละนี่ก็ยังถาม เบิ่ง เหยียบเบรกเหยียบเร่งบ่ได้ลืมหมดแล้ว
อืม
บ่ได้จับต้องเป็นปี ไผสิไปกล้าครับ ถิ่นบ้านเกิดข้อยสิไปเลยเนาะ พี่น้อง
ไม่ใช่ การขับรถเนี่ยเราต้องขับ
อ้าวพ่อภูมิพ่อภูมิ
อืมพ่อภูมิรู้อีกเลย เออ
พ่อภูมิเนาะ
อืมเอานึกว่าแกอยู่บ้านนะเมื่อกี้นี่แกแชทอยู่นะ
มันครับ เพราะว่าอยู่จังนี้เพิ่นซื้อมาให้กันแล้วจบ มาให้กันไป
ไม่คุยกับพ่อน้องภูมิอยู่เขานึกว่าเราอยู่ในเมืองก็เลยว่าเราอยู่บ้าน
บ่
ก็นึกว่าพ่อน้องภูมิอยู่บ้านถ้าจะไปตลาดก็ออกมาเลยก็บอกกับพ่อน้องภูมิ เอาเลยครับเอาเลยครับเพิ่นก็เว้าคือจังคือเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่น
บ่
นี่แต่เพิ่นมาเติมน้ำมัน
ข้อยคือมีถนัดแต่ว่าโดดแล้วบ่ได้เหยียบเบรกเหยียบเร่งเว้ย
เอา คุณก็ขับรถไปตามท้องถนนจะมาถนัดไม่ถนัดหูตาก็ดู กระจกสามอันเนี่ย
อืม
กระจกหลังกระจกข้าง กระจกหน้า นี่ ปันไดสีโล่งปันไดนี่
โอ้ย ปกติยามแลงรถหลายเด้
จะหลายจะน้อยก็ต้องใช้ปริมาณเราค่อยๆไปอยู่เลนของเราแล้วก็เราก็ไม่ต้องขับเร็วนี่เห็นไหมนี่ขับสี่สิบนี่พี่น้องสามสิบเจ็ดสี่สิบไปคือเต่านี่
ก็ย้านเนาะ
มอเตอร์ไซค์แม่ตุ๋ยบางหันยังสิบกล้าแซงแม่ตุ๋ย
คันมอไซค์มันก็เร่งโจดเลย
อืม
รถใหญ่เนาะมันอยู่ไหนจังสิครับนะได้
โอ้ย
แนมเบื้องล่างเบื้องนี้ข้างๆคือว่าโกมหมดเลย
เอามันดีตัว ยังไงมันก็ปลอดภัยละเหล็กหุ้มกระดูก
เออ
อันนี้กระดูกหุ้มเหล็กนั่นฉันก็กลัว เข้าไปในเลนของเฮา อืมค่อยไปค่อยไปค่อยมาเฮาพอหลุมเฮาบ่มั่นใจเฮาก็ค่อยผ่อนลง ค่อยๆแตะเบรก แล้วก็ถึงเวลาโค้งก็ประมาณหนึ่งถึงสองร้อยเมตร ตีไฟสัญญาณเฮาสิเลี้ยวซ้ายเฮาก็ตีไฟซ้ายสิเลี้ยวขวาก็ตีไฟขวาเพื่อ
โอ้ย
ข้างหลังเขาสิได้อันนี้รู้
เจ็บ
ว่า
เจ็บท้องเจ็บท้อง ตอนนี้เราจะไปไปไปทางไหน
นี่เห็นไหม เดี๋ยวก็ชินแล้วนี่ ไปเลยค่ะนี้เราสามารถนี่เลี้ยวได้
ได้แล้ว
เลี้ยวได้เลยค่ะ ให้เขาไปก่อนชะลอก่อน อืม
เป็นไผกันเนาะ เร็วๆลูกพี่ เพิ่นสิไปเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว
อืม
อ่ะรถก็สิมาไวตลอด
ไปเลยค่ะนี่ ตีออกมา หักออกไปนู่นหักออกไปนู่น ตีมานี่เออเออโอ้ยตายละ ออกไปนู่นเออออกไปนู่น อย่าสิ มีสติสิอย่าไปควงพวงมาลัยแบบนั้นรถมันก็สายสิเป้เป้
เออ
อย่ามาเออตั้งสติมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แล้วจะไปซิดซ้ายซิดขวาเหมือนกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์อันนี้มันเป็นแฮนด์รถใหญ่นะถ้าคุณซิดแบบนั้นมันก็สั่นไปทั้งคันรถ
รู้แล้ว เหรอ
ใช่
เขาบอกเขาตัดทางนั้น
ค่อยๆเพราะว่านี่มันเป็นพวงมาลัย power อยู่แล้วเออนี่มันเป็นพวงมาลัย automatic อยู่แล้วแค่สายแค่นิดเดียวมันก็ไปแล้ว ไม่หัดไม่เป็นเมื่อไหร่มันจะเป็นมันก็ต้องหัด จะมานั่งเป็นคุณชายไม่ได้นะ
กันว่า
เอาแฟนมาไว้ใช้งานแล้วตอนนี้พี่น้องคุณแม่เป็นยังไงนะถือใจแม่บ่ยังบ่ทันได้กัดด้วยนี่นะลูกชายแม่อังอังอัง ถึงถึงเวลาเมียใช้งานแล้วนะ
อย่านะลูกพี่
นั่น
อยู่ในสไลด์รถสิลาย
ก็คุณก็ผ่อนสิคุณแตะเบรกด้วย
ทางมันแคบด้วย
แตะด้วยแคบเขาก็อยู่เขาก็มีนี่ไม่นี่มีจุดเหลืองจุดขาวนี่ เขาจอดเขาก็จอดอยู่
เสื้อ
รถเขาเยอะเขาก็จอดชิดขอบขาว เราก็อยู่ในขอบขาวกับขอบเหลืองนี่อยู่ตรงช่วงกลาง อืม ขับรถนี่พยายามอย่าเหยียบขอบขาวให้มาก พยายามอย่าเหยียบขอบเหลือง ให้อยู่ในช่วงกลาง อืม หลุมเด้อ นะเห็นบ่ มันย่ำเมียครับเมียน้ำนะเพิ่นมา อืมมันย่ำเพิ่นครับแล้วโตนตามตาม อืม
มาเติมก็ได้
นั่นแน่ มีแนวเบาด้วยนะ
อืมเมื่อกี้นี่อันนั้น เลี้ยวพวงมาลัยตีวับตีวับเนาะมันอันตรายต้องมันสิตี
เอาก็อันตรายสิเห็นไหมเราก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกส่งสัญญาณไฟสิจะเลี้ยวน่ะเออนี่เห็นไหมนี่ร้อยเมตรนั่นนี่นะ กะ ร้อยถึงสองร้อยส่งสัญญาณไฟ แล้วก็ดูฝั่งโน้นไม่มีฝั่งนี้ไม่มีหักพวงมาลัย ค่อยๆมา เดี๋ยวเราก็คืนพวงมาลัยด้วยคืนไปให้อยู่ระดับตรง แตะคันเร่ง
ไป
อื
ไปวันนี้เป็นตาย้านเขาตำคนนี่
เอาเขาสิมาตำเจ้าเฮ็ดอีหยัง
มันช้า
ของผู้เขาฟ้าวเขาก็สิไปก่อนตัวผู้เพิ่นฟ้าวเฮามือใหม่หัดขับเฮาก็ค่อยไปค่อยมาห้ามใจร้อนเป็นเด็ดขาดขับรถเนี่ยต้องใจเย็นที่สุดผู้ใดฟ้าวก็ให้เพิ่นไปเฮาขับใหม่เฮาก็ค่อยไป
ลืมติดป้ายว่าหัดขับรถใหม่
มือใหม่
มือใหม่หัดขับ
หัดขับผู้ใดฟ้าวสิแซงไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นคือเข้ามาทางนี้หน่อยอย่าไปชิดริมขอบมากเพราะว่าถนนไม่ค่อยดีริมข้างนะมันเป็นอันนั้น
มือใหม่หัดขับ
ไอ้ ท่อน้ำเสียนี่
จอดอยู่ไสน้อจักหน่อยจอดอยู่ข้างนั่นบ่
หืม
อ๋อคุ้มตินี่จอดทางข้างเตอห้างโทรศัพท์นั่นบ่
เอาละ ไว้แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าเป็นผู้เข้าคนขับเจ้าเอากาเบิ่งระยะแล้วบาดนี้นะตัวใดเจ้าสมควรเจ้าก็จอด
จอดอยู่นี่ย่างไปใช่บ้านน่ะ
ห่วยจอดไปวาดพุ่นละเดินกว้าง <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ขับรถสิมาอุกบางทีบ่จอดเจ้าเป็นคนขับเจ้าก็คิดเองตัวว่าข่อยสิจอดนี่บ่ปลอดภัย
ป้ารถก็ยังสิมาลาย
เบรก
เบรกยังไปทางตรงนี่ก็เบรก
ก็รู้อยู่คุณก็ต้องชะลอมันวัดใจกันก็ต้องเราตรงเราถูกอยู่แต่มันโผล่มาล่ะอืม
พุ่นละไปจอดอยู่ทางหน้าถังขยะทางหลัง
เอาละพี่น้องบาทนี้คุณไหว้แล้วเป็นผ้าหม้อตลาดเป็นอะไรเนาะชีวิตข่อยหักหนีเลี้ยวหนีอวยไปหันก็ได้มาผีมาผีจะไปเหยียบอันนี้เพิ่นเด้
อ้าวนี่เป็นนะมาอยู่ไส
ตรงไปก่อน
ตายตาย
อวยรถได้แล้วแม่เอ้ยต่อดาเขานี่พอ
ก็บ่
แต่เบรกคืนพวงมาลัยคืนเกียร์
ตัวนี้ใช่ปะ
ครับผม
ไปไปไปเจ็บท้องเลยเนาะ
เอาละแม่เอ้ย
จอด
ลูกชายแม่นี่นะ
จอดบ้านเดี๋ยว
ขับรถ เอาเกียร์ไปทางขึ้นเขามันระดังอืดอืดอืดอยู่
อ้าวเขาก็ใส่เลขข้างในนอกเนาะ
ใส่เลขอยู่แต่คุณดันมาฝั่งทางนี้สำหรับขึ้นเขา
ก็บ่ฮู้แล้วเนาะสิไปเบิ่งนั่น
รถนี่นี่เสียงรถมันต้องดังเหมือนกับแบบดังแบบโล่งๆอันนั้นมันดังอืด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 อืมเอาละคุณครูครับตอนนี้ไม่ใช่เป็นสามีแล้วตอนนี้เป็นลูกศิษย์แล้วแม่แม่แม่พี่พี่ตีนักเรียนหน่อยสักสักบาทหนึ่งดีไหม เลี้ยว
เรียกอะไรนะ
จอด
รถอยู่ไปสิกาเลี้ยว
แตะเบรกก่อน ไป
อ๋อมอไซค์
คืนพวงมาลัยเดี๋ยวนี้ เหมือนพี่ติ๋มเลยนี่
รถ เอ้า
<laughs> พี่ติ๋ม พี่ติ๋มก็เจอ แม่จันจิลาก็เจอ เอาสิ ผู้ใดขับนี่นะ <laughs> เออ
เอาพุ่มก็เจอ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าค่อยๆเด้ เพราะว่าเจ้าสิสาดน้ำขี้ตมใส่คนขายของเด้
อยู่
อืม การเฮาขับรถเฮาก็ต้องเกรงใจเขานำแน่ แต่น้อยๆนะเด้อพี่น้อง แต่เฮาขับรถยังบ่ทันได้เป็น กำลังสิไปโรงเรียนบ่ ทางแดงๆเขาสาดน้ำใส่มึงเด้อว่าซั่น นี่กูมีรถเด้อ <laughs> ศูนย์เด้อพี่น้อง <laughs> อัน
คือการ
เออกำลังสิไปโรงเรียนเว้ย สูนขาวๆน้ำขี้ตมสาดใส่แดงจึงคืงเครียดอย่างคัก <laughs> มึงเด้อไงกูมีรถเด้อคนนี่ว่าซั่น บัดยามเฮาสาดน้ำขี้ตมหรือว่าแบบเฮาก็บ่ได้ตั้งใจนะ เพราะว่าน้ำมันฟ่งไปถูกจั่งซี้นะ มีความรู้สึกเจ็บใจขึ้นมาโลดเดะ เรามานึกย้อนหลังที่เราเคยโดนอย่างงี้อะค่ะพี่น้อง เฮาเลยว่า โอ้ย เสียใจเด้ บางเทื่อนี่ก็แป้วเลยเดะ เฮาบ่ได้ตั้งใจแต่ว่าน้ำตมมันเลิก โอเคเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ่ต้องเร่งไอ้คันเร่งแรงเด้อ เพราะมันเป็นทางโค้งนะ
โอ้ทางหลังยัน
แบบนี้ถ้าเป็นเส้นยาวๆแบบนี้จุดศูนย์กลางนี่เขาห้ามแซงทางโค้งอันตราย
เขาก็ย่านทางหลังแสงเนาะ มันเป็นสิแสงมันก็ตีไพ่อีกทีละ
อย่าเหยียบเส้นขาวเข้าไปหา อืม ก็อยู่ในระดับนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงจ้า
โอ้ยเจ็บท้อง กินน้ำส้มกินบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย